เครื่องดีเซล
ครับ
ประหยัดแล้วเป็นรถครอบครัวด้วย แถมรูปทรงเนี่ยสปอร์ตอีกตั้งหากโอ้ผมว่าน่าสนใจ แล้วด้วยราคาที่ถูกกว่าตอนออกใหม่
ครับ
คันนี้รุ่นไหนอะไรยังไงครับ
ตัว X4 นะครับเป็นตัว 2.0D นะครับเป็นชุดแต่ง M Sport นะครับปี 2021 ครับ
คันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซล
ใช่ครับ
2.0 แต่ได้เป็นชุดแต่ง M
ชุดแต่ง M
ทั้งคันทั้งด้านนอกทั้งด้านใน
ทั้งคัน ใช่กลับข้างกันเลย
ด้านนอก part M หมดเลย
part M มาเลยครับ
ล้อแม็ก M
ครับผม
และด้านท้าย X4 เป็นเอกลักษณ์คือจะเป็น
slope ลงไป
คูเป้แบบนี้
ใช่ครับ
ไฟท้าย LED นะครับผมแต่สีเนี้ยเป็นสีแดง
สีแดง
ไม่ค่อยเห็นนะ
หายากไม่
ด้านบนหลังคามีซันรูฟด้วย ด้านในนี่ออปชั่นโอ้โหให้แบบจุกมากเลยนะพี่
ฟูครับฟูเลยครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับแบบทิศทางนะครับ
ครับ ครับผม
ตัวจอนะครับ
มี navigator ให้
ใช่มีให้หมด
พวงมาลัย M แบบที่บอกไป แล้วก็ตัวไฟ
ใช่ครับ
ambient ตรงนี้เปลี่ยนสีได้ ออปชั่นแน่น แต่ได้เครื่องดีเซล ผมว่าถูกใจพี่ๆหลายคนมากๆเลย ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ออกใหม่น่าจะราคาแตะ
ครับผมประมาณ4 ล้าน
4ล้านน่าจะมีนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ผ่านมา 4 ปี ขอทราบราคาหน่อยพี่
ราคาตั้งเราอยู่ที่2,100,000 บาทนะครับวันนี้เอาไปเลย1,890,000 บาทครับซื้อเพิ่มวารันตีให้อีก2 ปีครับผม
โอ้โหให้ขับแบบสบายใจ พี่ๆครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ากำลังมองหารถมือ 2 อยู่นะ และโดยเฉพาะยิ่งตัว X4 คันนี้นะครับผมอยากได้รถคุณภาพดีพร้อมกับมาตรฐานเยี่ยม แวะมาได้เลยครับที่ Used Car by Bus นะครับ